สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ PCX คันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดเก้า ซีซี จดทะเบียนปี สองพันสิบสอง ครับ คันนี้ราคา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ สไตล์แต่งนิดๆ ท่อผ่าหมก เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนเลยนะครับ สีเทาแดงเบาะแดง ฝาคาร์บอน ฝาหน้าคาร์บอน พวกนี้เป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ โช้คแต่ง ยางยังใช้ได้อีกนานครับ ฝาหน้าก็เป็นคาร์บอนครับ แฮนด์แต่งสายถัก ท่อผ่าหมกไมล์อยู่ที่ หกหมื่น เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ครับ ท่อไม่ดังมากนะ ใครที่ชอบสไตล์แต่งเอาไปใช้งานครับ ราคาประหยัดเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ท่อก็จะประมาณนี้ ท่อไม่ดังมาก ปุ๊บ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  คอท่อก็ ตัวนี้ก็ฝาชุบ คอก็ใหม่ โช้คแต่ง ใครที่ชอบทรงนี้จัดไปใช้งานครับ PCX ปี สองพันสิบสอง ราคา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ สนใจยังไงโทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ครับ แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ชอบแต่งจัดเลย